นั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอเติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับนั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอ เติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับ ที่นาไกล นะครับพี่น้อง สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องก็ ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับ นี่ก็พวกนี้ก็บ้านแต่ละหลังก็เป็นบ้านของลูกนั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอ เติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่ ก็สวัสดีครับพี่น้องผมก็จะถ่ายทำรูป ที่นานะครับให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับอืม ก็ ที่นาของ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่ ตอนนี้ก็ รอตรงนี้ก่อนให้มันถึงสามนาทีก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงสามนาทีแล้วเดินไปเรื่อยๆก็ได้นะครับพี่น้องจะเข้าบ้านนะครับอืมอืม เข้าเข้าสวยงามมากเลยพี่น้องดูสิ ได้ตรงที่ผมชี้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ รุ่นผมนะครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ให้พบกันคลิปข้างหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่ ก็สวัสดีครับพี่น้องผมก็จะถ่ายทำรูป ที่นานะครับให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับอืม ก็ ที่นาของ ที่นาไกล นะครับพี่น้อง คุณอาบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่ ยังไม่เข้าโรงเรียนยังแต่แต่เราจำความได้หมดนะก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณสี่ห้าปีนะครับอืม แล้วเขาก็ตามผมไป เข้าเข้าสวยงามมากเลยพี่น้องดูสิ น้องของเขาแล้วก็แบบ เขาแบ่งกันนะครับพี่น้อง ระหว่างผมก็ ก็สวัสดีครับพี่น้องผมก็จะถ่ายทำรูป ที่นานะครับให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับอืม ก็ ที่นาของ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่ที่นาไกล นะครับพี่น้อง น้องของเขาแล้วก็แบบ เขาแบ่งกันนะครับพี่น้อง ระหว่างผมก็ ที่นาไกล นะครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอ เติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องมีความสุขมากเลยอยู่ที่บ้าน แถวนี้ก็มีความสวยงามนะครับพี่น้อง มีความสวยงามมากเลยนะครับ ที่นาผืนนี้ก็เป็นที่นาของญาติญาติ เข้าโรงเรียนนะครับที่บ้านนะครับ ผมก็หนีหัวซกหัวซนทำภาษาตามภาษาเด็กๆนะครับพี่น้องไม่อยากกลับบ้านนะครับอยากอยู่ที่นี่เลยนะครับสวัสดีครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับพี่น้องผมก็จะถ่ายทำรูป ที่นานะครับให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับอืม ก็ ที่นาของ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่ ผมเดินถ่ายทำที่ไร่ที่นาให้พี่น้องได้เห็นนะครับอืมและผมก็จะไปถ่ายที่อะไรนะที่บ้านอีกที่บ้านผมนะครับ บ้านของแถวนี้ก็มีความสวยงามนะครับพี่น้อง มีความสวยงามมากเลยนะครับอืม ที่นาผืนนี้ก็เป็นที่นาของญาติญาติสำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่นี่หัวซุกหัวซนไม่กลับไม่ได้ต้องไปเข้าโรงเรียนเขาบอกนะครับพี่น้องก็ผมก็ต้องไปเข้าโรงเรียนนะครับ คุณอาบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่ ยังไม่เข้าโรงเรียนยังแต่แต่เราจำความได้หมดนะก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ แต่เขาก็ตามผมไปนั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอ เติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับ ผมเดินถ่ายทำที่ไร่ที่นาให้พี่น้องได้เห็นนะครับอืมและผมก็จะไปถ่ายที่อะไรนะที่บ้านอีกที่บ้านผมนะครับ บ้านของ อืม ได้ตรงที่ผมชี้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ รุ่นผมนะครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ แถวนี้ก็มีความสวยงามนะครับพี่น้อง มีความสวยงามมากเลยนะครับ ที่นาผืนนี้ก็เป็นที่นาของญาติญาติพบกันคลิปข้างหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแถวนี้ก็มีความสวยงามนะครับพี่น้อง มีความสวยงามมากเลยนะครับ ที่นาผืนนี้ก็เป็นที่นาของญาติญาติสวัสดีครับพี่น้อง คุณอาบ้านที่ผมอยู่ตั้งแต่ ยังไม่เข้าโรงเรียนยังแต่แต่เราจำความได้หมดนะก็อยู่ที่นี่ได้ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ แต่เขาก็ตามผมไปนั่นแหละครับพี่น้องหรือว่าที่นาของบรรพบุรุษของผมเองนั่นแหละครับพอ เติบโตไปแล้วเฒ่าแก่ไปแล้วก็มีการแบ่งแยกที่นาที่ไร่กันนะครับ สำหรับบ้านเรานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษของผมก็แล้วกันนะครับพี่น้องของคุณพ่อนะครับแต่คุณพ่อทั้งนั้นก็แบ่งให้พี่นี่หัวซุกหัวซนไม่กลับไม่ได้ต้องไปเข้าโรงเรียนเขาบอกนะครับพี่น้องก็ผมก็ต้องไปเข้าโรงเรียนนะครับ เห็นไหมพี่น้องมีความสุขมากเลยอยู่ที่บ้าน แถวนี้ก็มีความสวยงามนะครับพี่น้อง มีความสวยงามมากเลยนะครับ ที่นาผืนนี้ก็เป็นที่นาของญาติญาติพบกันคลิปข้างหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้พบกันคลิปข้างหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ของหลานนะครับเขาเป็นหลานผมนะครับแม่เขาเป็นพี่น้องกับผมนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับพี่น้อง ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องไว้ ตอนนี้ก็ รอตรงนี้ก่อนให้มันถึงสามนาทีก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงสามนาทีแล้วเลือเดินไปเรื่อยๆก็ได้นะครับพี่น้องจะเข้าบ้านนะครับ เข้าเข้าสวยงามมากเลยพี่น้องดูสิ เข้าเข้าสวยงามมากเลยพี่น้องดูสิ สวัสดีครับพี่น้อง น้องของเขาแล้วก็แบบ เขาแบ่งกันนะครับพี่น้อง ระหว่างผมก็ ผมเดินถ่ายทำที่ไร่ที่นาให้พี่น้องได้เห็นนะครับอืมและผมก็